สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Presentation การสำรวจและการออกแบบ สถานีพหลโยธิน ระบบ CCTV มาฝากนะครับ เริ่มต้นด้วยวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงขั้นตอนการทำการถอดแบบงานสร้าง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจในการถอดแบบงานสร้าง เพื่อใช้ในการถอดแบบงานสร้าง ต่อไปเป็น flowchart ครับ โดยเริ่มจากการเตรียมเครื่องมือและเอกสารที่ใช้ในการ survey ครับ ในหัวข้อนี้จะมีการเตรียมเอกสาร ในการขอเข้าพื้นที่ครับ โดยเอกสารขอเข้าพื้นที่ จะระบุรายละเอียดการทำงาน พื้นที่การทำงาน และขอบเขตการทำงานครับ วันเวลาในการทำงาน ครับ ต่อไปเป็นเอกสาร Survey Report System นะครับ ในส่วนนี้จะแบ่งเป็น 3 ชั้น และตามอุปกรณ์ที่ใช้ โดยให้เราเขียนจำนวนลงไปในตาราง เพื่อเป็นการระบุจำนวนอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบของเรานะครับ เมื่อทำการใส่จำนวนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ทำการลงชื่อและวันที่ให้เสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนต่อไปเป็นการเตรียมแบบสถานที่ที่จะทำการสำรวจนะครับ โดยเราต้องมีแบบที่ใช้ในการสำรวจ ทั้งหมดที่มีนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของชั้น retail สถานีพหลโยธินนะครับ ต่อไปเป็นการเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจแนวการเดินสายนะครับ โดยอุปกรณ์จะมีอุปกรณ์วัดระยะทาง อุปกรณ์ส่องสว่าง อุปกรณ์จดบันทึกและคำนวณ และอุปกรณ์บันทึกภาพครับ ก็จะจบในส่วนของหัวข้อที่ 1 ในการเตรียมเครื่องมือและเอกสารที่ใช้ในการ survey ครับผม ในส่วนที่ 2 การทำการ survey ในการ survey ทำการหาจุดติดตั้งและเขียนกำหนดจุดลงไปในแบบงาน ทำการหาแนวสายที่ใช้ในการเดินสาย พร้อมระยะสายโดยการเปิดฝ้าดูด้วยตาเปล่า และใช้เครื่องมือในการวัดระยะทาง ทำการถ่ายรูปและถ่ายคลิปจุดติดตั้งของแนวการเดินสาย เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว ให้นำมาใส่เอกสาร TSSR ครับ ต่อไปข้อที่ 3 จะทำเอกสารแบบงานสร้าง โดยการดราฟมือนะครับ ทำการวาดแนวสายตามที่ได้ทำการสำรวจมาลงในแบบ ทำการวาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานทั้งหมดลงไปในแบบ ทำการวาดกำหนดจุดติดตั้งในแบบของเราครับ นี่คือแบบสถานีเปล่าครับ นี่คือ การ วางกำหนดจุดติดตั้ง แนวการเดินสาย และอุปกรณ์ที่ใช้ ในระบบครับ ต่อไปเป็นการจัดทำเอกสาร TSSR ครับ โดยนำข้อมูลที่ทำการ survey ออกมาแล้ว แยกออกเป็นส่วนจุดติดตั้งอุปกรณ์ และส่วนแนวการเดินสายครับ นำรูปใส่ในเอกสารเพื่อหาจุดติดตั้งอุปกรณ์พร้อมรายละเอียด นี่คือฟอร์มเอกสารเปล่าครับ ก็จะมี ระบบที่ทำงาน สถานที่ที่ทำงาน ชั้นที่ทำงาน และที่ใส่รูปภาพพร้อมรายละเอียดในการทำงาน survey ครับ ตัวอย่าง เป็นระบบ CCTV สถานีพหลโยธิน ชั้น retail ภาพจุดติดตั้ง ภายในห้อง telecom การเดินสาย UTP Cat5 จากตู้ rack บนเทสื่อสารภายในห้อง telecom ผ่านไปยังห้อง low volt ตามแนวเทชั้นสื่อสารครับ โดยอุปกรณ์จะมีท่อ Flexible ครับ cable tie รัดทุกระยะ 2 เมตร ตู้ rack และชุด connector ครับผม ต่อไปเป็น ข้อที่ 7 ครับ การจัดทำแบบ Schematic Diagram ทำการวาดแนวการเดินสาย ทำการบอกระยะความยาวในทุกจุดติดตั้ง ทำการระบุวิธีในการเดินสาย จัดทำในรูปแบบของ One Line Diagram ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม AutoCAD ในการทำเอกสารครับ จะแสดงในส่วนของห้อง telecom แนวการเดินสายใช้สาย UTP Cat 5e จะมีชั้น Retail ชั้น Concourse และชั้นแพลตฟอร์มครับ โดยทุกจุดจะบอก เป็นตำแหน่งจุดชื่อจุดติดตั้ง และจำนวนระยะสายในการเดินใช้งานในระบบทั้งหมดเลยครับ ต่อไปเป็นการ จัดทำเอกสาร All Material ครับ นำรายการทั้งหมด ที่เราได้เขียนในแบบ มาใส่ในเอกสาร นำจำนวนทั้งหมดของอุปกรณ์มาใส่ ทำการจัดหมวดหมู่ของอุปกรณ์ในรูปแบบของตาราง ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการทำเอกสารครับ ก็จะได้หน้าตาของ All Material ประมาณนี้ครับ ส่วนต่อไป จะทำตารางสัญลักษณ์อุปกรณ์ ทำการสร้างสัญลักษณ์ทั้งหมดที่ใช้ในระบบ โดยการสร้างเป็นบล็อกเพื่อใช้ในการทำงาน กำหนดชื่อของบล็อกอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมด ทำการกำหนด layer ของอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมด และจัดเรียงในรูปแบบของตาราง ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม AutoCAD ในการทำครับ โดยระบบของผมที่รับผิดชอบคือระบบ CCTV ครับ โดยอุปกรณ์ จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนต่อไป จะทำแบบ Top View นำแนวสายจากเอกสารแบบสร้างมือ วาดลงในแบบโดยใช้โปรแกรม AutoCAD กำหนดชนิดในการเดิน ของสายแต่ละชนิด ทำการใส่ระยะสายลงไปในแบบ ทำการวาดอุปกรณ์และจุดติดตั้งในแต่ละจุด ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม AutoCAD ในการทำเอกสารครับ ในส่วนนี้ จะบอกวิธีการเดิน เช่นการเดินสาย Cat5 บนเท จุดติดตั้งของตู้ Access แนวการเดินสายครับ โดยสายแต่ละชนิดจะมีการแบ่งสี และแบ่ง layer ที่แตกต่างกันออกไปครับ นี่ในส่วนของชั้น concourse ครับ และชั้นแพลตฟอร์มครับผม ในส่วนต่อไป เป็นการจะทำแบบ Front View โดยการวาดลักษณะการติดตั้งอุปกรณ์ โดยนำรูปมาจากเอกสาร TSR ในมุมมองด้านหน้า วาดลักษณะการเดินของสาย โดยนำรูปจากในแบบ เอกสาร TSR มา เป็นตัวแบบ และวาดจุดติดตั้งทุกจุดในมุมมองด้านหน้าครับ ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม AutoCAD ในการวาดครับ ในส่วนนี้คือในส่วนของห้อง telecom โดยยกตัวอย่าง การเดินสายผ่านฝ้า ขึ้นไปยัง เทสื่อสาร โดยใช้สายไฟเบอร์ออปติก ไปยังตู้พักอุปกรณ์หรือตู้ Access โดยเข้าตู้ใช้สาย Flexible เดินทางต่อไปโดยใช้ท่อ IMC ในท่อ IMC ทำการเดินสาย UTP ข้างใน เพื่อไปยังอุปกรณ์คาเมล่าครับ ในส่วนนี้คือการติดตั้งตู้ใหม่ภายในห้อง telecom ตู้ใหม่ ทำการเดินสาย ตาม rack ขึ้นเทสื่อสารและทะลุไปยัง ห้อง low volt ครับ นี่คือภาพจากเอกสาร TSR ครับ ทำการวาดออกมาจะได้จุดติดตั้งที่เป็นแบบ AutoCAD ครับผม ส่วนต่อไปเป็นการจัดทำแบบ Equipment Room โดยการหาแบบในการติดตั้งนะครับ วาดจุดติดตั้งและวาดแนวสายภายในห้อง ในส่วนนี้ผมใช้โปรแกรม AutoCAD ในการทำเอกสารครับ โดยนี่คือแบบในส่วนของ Top View ครับ โดยตู้ใหม่ หรือ New Access ทำการวาดจุดติดตั้ง และแนวการเดินสายครับ ในส่วนต่อไปครับ จะทำเอกสาร Bill of Material โดยการทำตารางนับอุปกรณ์แบ่งเป็นระยะความยาวของสายที่ใช้ทั้งหมด รายการอุปกรณ์พร้อมจำนวนที่ใช้ทั้งหมด ชนิดแต่ละชนิดที่ใช้ โดยจัดในรูปแบบของตารางครับ ในส่วนนี้ใช้โปรแกรม AutoCAD ครับผม จะแยกเป็น